นี่คือใบชะพูนะคะ ต้นชะพู ต้นชะพู ต้นชะพูสรรพคุณนะคะ สรรพคุณ เป็นยา ขับลมนะคะ บำรุงเลือด แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็แก้ปวดฟันค่ะ ถ้าเราปวดฟันนะคะ เราก็ <coughs> ถอนเอารากนะคะ รากต้นชะพูไปต้มนะคะ ต้มก็ใส่น้ำพอประมาณ สัก 2-3 รากนะคะ สองสามต้น แล้วก็ตัดแล้วก็เอาไปต้ม ผสมเกลือนิดหน่อย ต้มประมาณน้ำ 1 แก้วนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ต้มพอน้ำเขาออกสีเรื่อยๆ ก็พอค่ะ แล้วก็เอามาอมไว้นะคะ อมไว้สัก 3-4-5 นาที ก็บ้วนออกนะคะ แล้วก็กล้วงๆ ปาก แล้วก็อมเรื่อยๆ นะคะ อาการปวดฟันก็จะชะงัดนะคะ ก็ดีขึ้น ไม่เชื่อก็ลองดูนะคะ ใครปวดฟัน ฟันผุ หรือเหงือกบวมอะไรพวกนั้นนะคะ เป็นการแก้ปวดฟัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อิงดาว แชนแนลนะคะ มีประโยชน์ค่ะ